พี่คิดอยู่อย่างเดียวนะคะว่าเสียงที่ดังวันนั้นคือเสียงกระจกไอ้นั่นคือในลักษณะทางกายภาพนะคะแต่เสียงตรงนั้นที่มันสะท้อนให้เกิดวันนี้ขึ้นมาก็คือเสียงที่ว่าผู้ใหญ่ทุกคนต้องมาร่วมกันรับผิดชอบมาร่วมกันแก้ไขปัญหาตรงนี้
นางสุดารัตน์ ปานสวัสดิ์ผู้อำนวยการสถานคุ้มครองและพัฒนาอาชีพภาคใต้หรือบ้านศรีสุราษฎร์พาทีมข่าวลงพื้นที่ดูร่องรอยความเสียหายที่เกิดขึ้นจากการประท้วงของชาวโรฮิงญาที่อยู่ในการดูแลของบ้านศรีสุราษฎร์เมื่อวันที่สองมิถุนายนที่ผ่านมาพร้อมทำลายทรัพย์สินของราชการโดยชาวโรฮิงญาได้แบ่งเป็นสองกลุ่มคือกลุ่มที่ทำหน้าที่ส่งเสียงดังกรีดร้องเพื่อเรียกร้องความสนใจและอีกกลุ่มคือกลุ่มที่ทำลายข้าวของเพื่อหลบหนี วิธีการคือจะใช้มือเปล่าชกกระจกหวังใช้เป็นทางหลบหนีแต่ไม่พ้นการตรึงกำลังของเจ้าหน้าที่จึงทำให้สามารถควบคุมตัวได้การประท้วงครั้งนี้มีแกนนำห้าคนอายุตั้งแต่สิบห้าปีถึงสามสิบปีโดยให้เหตุผลการก่อเหตุว่าไม่พอใจที่เจ้าหน้าที่สั่งห้ามนำอาหารเข้าเรือนนอนเหตุการณ์นี้ได้ทำให้เจ้าหน้าที่ยกระดับความเข้มงวดในการดูแลชาวโรฮิงญามากขึ้นทางการนำลวดหนามมาล้อมรอบที่พักตอกประตูหน้าต่างให้แน่นหนาและยังคงห้ามนำอาหารเข้าเรือนนอนเช่นเดิมเพื่อป้องกันการสะสมเสบียงและยารักษาโรคส่วนแกนนำทั้งห้ารายที่ก่อเหตุประท้วงสี่รายเป็นผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์และอีกหนึ่งรายเป็นผู้หลบหนีเข้าเมืองและมีชื่อในการเดินทางไปสหรัฐอเมริกา ทั้งหมดจึงไม่สามารถส่งตัวกลับไปที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองเพื่อผลักดันกลับสู่ประเทศได้ และยังคงให้ทั้งห้าคนต้องอยู่ในการดูแลและเฝ้าระวังพฤติกรรมอย่างใกล้ชิด
เหตุที่เกิดความรุนแรงขึ้นมาณวันนั้นเนี่ยสืบเนื่องน่าจะมาจากความเครียดทีนี้พอ วันหนึ่งเนี่ยเกิดเขาไม่พอใจอะไรขึ้นมาไอ้ความเครียดตรงนั้นเนี่ยมันก็ถึงจุดที่ระเบิดออกมาเพราะฉะนั้นเราก็ไม่มองว่ามันเป็นความผิดของเขาเสียทีเดียว
บ้านศรีสุราษฎร์รับชาวโรฮิงญามาอยู่ในความคุ้มครองตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ทำให้ในปัจจุบันมีชาวโรฮิงญาที่ยังอยู่ในความดูแล เก้าสิบสี่ ราย เป็นหญิง เจ็ดสิบเก้า ราย และเด็ก สิบห้า ราย เป็นเหยื่อจากการค้ามนุษย์ สี่สิบเอ็ด ราย และเป็นผู้หลบหนีเข้าเมืองอีก ห้าสิบสาม ราย อุปสรรคสำหรับในการดูแลคือการสื่อสาร ล่าม เนื่องจากที่ผ่านมา ผู้ที่เข้ามาทำหน้าที่ล่ามมักเป็นผู้ที่เข้ามามีผลประโยชน์แอบแฝง เกิดการแทรกแซงจากกระบวนการค้ามนุษย์นอกจากนี้ยังมีปัญหาด้านสุขภาพ โรคติดต่อ ทัศนคติ รวมทั้งเจ้าหน้าที่ที่มีอยู่ไม่เพียงพอต่อการดูแลชาวโรฮิงญาที่มีจำนวนมาก
ในเรื่องของการ หวาดระแวงการทำงานร่วมกันกับ หลายๆฝ่ายอย่างเช่นว่า
อืม
เอาของมาบริจาคให้เราเนี่ยแอบซุกโทรศัพท์เข้ามาบ้าง
ค่ะ
แอบซุก มีดเข้ามาบ้างอะไรอย่างเงี้ยนั่นคือคือกลายเป็นว่าเหมือนกับว่าเราหวาดระแวงเราไม่ค่อย
อ่า
ไว้ใจใครเท่าที่ควร
นอกจากนี้เมื่อวันที่ แปด มิถุนายนที่ผ่านมา ชาวโรฮิงญาสี่รายจากบ้านศรีสุราษฎร์ที่นำตัวไปขึ้นศาลที่จังหวัดสตูลได้หลบหนีออกจากที่พัก ล่าสุดได้นำตัวกลับมาขึ้นศาลครบทั้งสี่คนแล้ว และในวันนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จะเดินทางมาตรวจเยี่ยมสถานคุ้มครองและพัฒนาอาชีพภาคใต้ หรือบ้านศรีสุราษฎร์จังหวัดสุราษฎร์ธานี